เลิกงานแล้วก็มาเก็บหมากไม้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พี่เห็นบ่ มาเก็บหมากบอแบ ตามออเดอร์เขาเจ้ามื้ออื่นนี่ บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วเนาะจ้ะเนาะ โดนแล้ว ไปทำแข้วมาก็เลยบ่ได้ลงคลิป ก็สิมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งบอแบ ขากล้องก็บ่ได้เอามาเด้อจ้ะเด้อ สิตั้งไว้อยู่เทิงนี่แหละ มาเบิ่งนำกัน ไว้เทิงโขดหินนี่แหละ <laughs> เห็นบ่จ้ะ โอ้ อย่าสว่ากันเด้อ อย่าสว่ากันเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แมงก็หลาย บ่ได้เอาขากล้องมาแม่จ้ะ มาเก็บนำกัน อู้ เห็นบ่จ้ะ มาเก็บนำกัน บ่ได้เอาขากล้องมา เด้อจ้ะเด้อ เก็บใส่กระป๋องนี่ ส่วนขึ้น มาเด้อจ้ะ มาเก็บซอยกันเด้อ มื้ออื่นสิลงตลาดนัด บ่พ้อยายหลานโดนแล้ว มาเก็บหมากไม้นำกันจ้ะ บัดนี้มันอันฮ่มมันดกอยู่ แมงก็หลาย เสียดายบ่ได้เอาขากล้องมา เดี๋ยวเอาถังก่อนจ้ะ ถังก่อน ได้เต็มถังแล้วเด้จ้ะนี่ นี่ เห็นบ่จ้ะ ได้เต็มถังแล้ว เหลืออีก เอามาสามถังมื้อนี้ มื้ออื่นวันเสาร์เนาะจ้ะ มื้ออื่นก็สิมาตักอีก ขายของแล้ววันเสาร์ก็สิมาตัก แมงก็หลาย ยุงก็หลาย เต็มถังแล้วจ้ะ เต็มถังแล้ว เต็มถังแล้วจ้ะ เบิ่งยังเต็มอยู่ เด้อจ้ะ ยังเต็มอยู่ เดี๋ยวสิพาย่างไปเอาถังก่อน เต็มถังแล้วจ้ะ สิไปนั่งเล่นเต็มมื้อแลงนี่จ้ะ ไปย่างไปเอาถังนำกันจ้ะ พาย่างเบิ่งนี่ เต็มอยู่เด้อจ้ะนี่ พาย่างเบิ่งไปเอาถังนำกัน พู้นถังตั้งอยู่พู้น ถังหนึ่ง เบิ่งเห็ด เห็ดนี่คือเห็ดหน้าแหล่บ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ คือเห็ดหน้าแหล่หน้าแดงแหม เห็ดแดงบ้านเฮาเนาะ แต่บ่กล้ากินดอกหวา โอ้ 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 มีแต่โขดหิน แล้วสิล้มเนาะ แมงกะหลาย ยุงกะหลาย ได้ทายาหม่องไว้ จนแสบไปเบิดแล้วล่ะจ้ะ เบิ่งนี่ เบิ่ง ขึ้นแล้วก็ตัก ก็สิมาเอาทางนี้ไปตักทางนั้นให้มันเบิดก่อน จั่งสิมาทางพี้ มาเอาถัง ถังว่างนี่ นี่ถังที่สองแล้วเนาะจ้ะเนาะ ถังนี้ยังบ่ทันได้ตัก พาไปตักหม่องเก่าพุ้นละ มันหลายอยู่เด้นี่ แถวนี้ก็หลายอยู่ มันถืกน้ำฝนมันก็เลยตึงขึ้น เต็มอยู่ ต้นนี้น้อยไหมจ้ะ ต้นนี้น้อยดกๆ อยู่นี่ เบิ่งนี่ มันต้องจับต้นมันขึ้นแล้วก็ตักเอา ใบมันหลาย ไปเอาทางฝุ่นก่อน เลาะฝุ่น แล้วก็ให้พ่อใหญ่มาซอยเอา มาซอยไป รถก็จอดอยู่ใกล้ๆ ละจ้ะ ตักอยู่เลาะทางเอา บ่ได้ไปไกลดอก คร้านหิ้วไกลแหม ถ้ามันเต็มคุแล้วมันหนักตั๊ว ทางรถ อยู่ติดทางรถเลย นะ ทางรถ มันถืกฝนแล้วมันก็เลยงามแหมจ้ะ แบ อ้วนรั่วอยู่เนาะจ้ะ เพิ่นจ้า จบคลิปไว้แค่นี้แหละเนาะจ้ะเนาะ โอเค จบคลิปไว้แค่นี้แหละจ้ะ สิอันตักหมากไม้จ้า สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ สิลงให้เบิ่งเรื่อยๆ อยู่บัดนี้ แกะตักหมากไม้นี่แหละ